สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องริด้านะคะณ ร้านกระบี่อันดามันเพิร์ลนะคะ วันนี้นะคะน้องริด้าก็มีคอลเลกชันมาใหม่กันอีกแล้วค่ะพี่พี่ขาบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบใส่ออกงานนะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่าเส้นนี้สวยดูดีสมพรีเมียมมากๆเลยค่ะพี่ๆขาเพราะอะไรเรามาดูกันเลยค่ะ เพราะว่าน้องมีความสวยงานปานีตแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ น้องจะเป็นสร้อยคอประดับพลอยแท้นะคะ และไข่มุกเซาซีสีขาว silver แบบนี้บอกเลยว่าสวยงามมากเลยค่ะพี่ๆขาและที่สำคัญนะคะ งานของเขางานสร้อยของเขานะคะ เป็นงานที่ปานีตสวยดูดีละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะเป็นงานช่างฝีมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะใช้ไข่มุกเซาซีสีนี้นะคะ เป็นสีที่สวยดูแพงนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ขนาดเม็ดมุกของน้องนะคะ จะอยู่ที่ 10-12 มิลนะคะ บอกเลยว่าสวยดูดีมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ใส่ไปไหนก็ได้ ใส่ออกงานได้ ใส่ออกงานสร้างสรรค์ได้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะ และที่สำคัญนะคะสร้อยเส้นนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรีบทักมาได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องมีแค่เส้นเดียวนะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าสวยดูดีและไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ พี่ๆค่ะ และวันนี้นะคะน้องริด้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ